สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck Goblin นะ ตอนนี้เริ่มก่อนครับ ทอยเหรียญชนะนะ มือแรกครับ มีเป็น อุซากิครับ แล้วก็เทเลอร์ท็อปขึ้นมา 2 ใบยังพอได้นะ สมมติว่าเราสเปรย์ปุ๊บ แล้วโดนอูราระหรือโดนอิมเปอร์เงี้ย แล้วก็ normal เบอร์ 2 ไปปุ๊บ แล้วก็ไอซีดเล่นต่อได้นะ มีเหาด้วย เหานี่ก็ช่วงนี้เจอมังกรจีนเยอะมากๆครับ ก็เดี๋ยวพยายามแบบหาอะไรใส่มาเทียบจะเพิ่มโอกาสรอดนะ ตัวนี้ใส่เป็นเหาก่อนครับ เดี๋ยวรอ test นะ ไอ้นี่ก็ เอาออกไปใบหนึ่งใช่ไหม deck จะเหลือ 49 ครับ และใส่เนี่ยครับเพิ่มมา 3 ใบเลย ตอนนี้ deck จะกลายเป็น 42 ใบนะ ก็เดี๋ยวจะอัปเดต deck มาให้ทีหลังแล้วกันนะ เผื่อได้ใช้ และถัดมาครับก็เป็น Full Armor AC ครับ ไอ้นี่ก็ชอบขึ้นมือแรกนะ แต่ว่ามาขึ้นมือแรกอ่ะ มันก็จะระบาดตัวเราจะเล่น combo ยาวไม่ได้ใช่ไหม แต่ว่าความเก่งของมันก็ยังมีอยู่นะ เพราะว่ามันเปิดปุ๊บแล้วสั่ง AC ได้เนาะ ตัวนี้เริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย เป็นหนึ่งครับ บอร์ดโล่นะ สเปรย์เทเลอร์ท็อป เทเลอร์ท็อปสเปรย์เพื่อน ตัวนี้ไม่โดนขัดครับ เราก็ไปเล่นต่อยาวๆนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนมันเริ่มรู้มากนะ มันชอบไปรอขัดตรงแบบกาบอนก้าลงเงี้ย เราจะไปต่อไม่ได้ สเปรย์ครับ แล้วก็อีกซีเลย เอาเป็นกาบอนก้า วัดใจครับ เอฟเฟกเลย จะ search search ผ่านครับ ถ้าเกิด search ผ่านแต่แปลว่าไม่โดนอะไรแล้ว แต่ว่าตอนนี้ฝั่งข้ามมาขึ้น chain ตลอดนะ ไม่รู้ chain อะไรของเขาเหมือนกัน เฮ้ยก็ search เป็นหมูขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกหมูครับ ถอดไส้สเปรย์ เอฟเฟกหมูเลย normal หรือสเปรย์ครับ search เบส search เป็นเอนทานขึ้นมา แล้วก็ใช้เลย search นก แล้วก็ถอดไส้ normal ไม่ใช่สิ ถอดไส้สเปรย์ ทีเราก็ไปต่อครับ ไหลๆนะ เอ็กซี่ครับ เอาเป็นตอร์ปิโด ถอดสองครับ ทีนี้ครับ มันอย่างที่บอกนะ มันจะระบาดนิดนึงครับ เพราะว่าไอ้ Full Armor มันขึ้นมาแล้วใช่ไหมเราจะทับเป็น Fortress ไม่ได้ครับ พอทับปุ๊บ Fortress มันสอดไส้ไม่ได้นะ เพราะว่ามัน search ไม่ได้แล้ว ทำให้เราไปต่อไม่ได้ เพราะงั้นเดี๋ยวคู่เนี่ยครับ เราก็ขึ้นเป็น Hope Future แล้วก็เรียกของเราไปเรื่อยๆเนาะ Future ครับ แล้วก็ทับต่อเลยเป็นดาโก้ แล้วใช้เป็นเห่ากับ Full Armor นะ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็นมังกรจีนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอรอดไปได้บ้างนะ พอเขาลงปุ๊บเราก็เปิดเห่าเลย เราก็จะรอด แล้วก็โฮปมันก็ไม่ถูกทำลายจาก battle แล้วก็เอฟเฟกต์การ์ดนะ น่าจะพอยันอยู่ใช่ ตัวนี้เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านนั่นแหละ เทแฟครับ เม็ดนึง เอาลงเป็นเนชูเรียนะ เนชูเรียนี้ก็ไม่เจอนานมากๆนะ เป็น deck ค่อนข้างเก่าครับ เป็น deck ที่แบบ control แล้วก็ negate เยอะๆใช่ไหม ก็ไม่แน่ใจนะว่าถ้าเกิดเจอมังกรจีนจะสู้ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันก็มีเสือไม้ฮะ negate เวท แล้วก็พวกฮาตะวันก็ negate เฟกมอนอะไรเงี้ย ก็อาจจะพอได้อยู่ละมั้ง ตัวนี้พอเข้าลงมาปุ๊บใช่ปะเรามีนกครับ ถอดหนึ่งไส้แล้วสเปรย์ขึ้นมาก่อนเลย แล้วเขาไปต่อนะ เอฟเฟกของทิเกตครับ ทีบิวตัวเองออกแล้วก็สเปรย์เนชูเรียได้2ตัวมั้ง ตัวนี้เราจะ negate ก็ได้แต่พอ negate ปุ๊บเนี่ย เขายังไม่ normal เลยครับ ถ้าเกิดเรา negate ปุ๊บแล้วเขาลงใครสักคนมาเงี้ย เราจะไม่เหลือของไว้สู้แล้วนะ เพราะงั้นก็ปล่อยๆไปก่อนแล้วกัน เก็บไว้ตัดตรงที่สำคัญดีกว่า ตามสูตรครับ เอาเป็นคาเมเลียกับทานตะวัน แล้วก็ชุบครับ ชุบเป็นนกขึ้นมา แล้วก็คามิเลียนะ คามิเลียก็ไอ้นี่ จะได้โม่ไหม ถ้าฝ่ายค้าน normal หรือ special อ๋อจะได้ชุบหนึ่งตัว แล้วก็ chain ต่อครับ เอฟเฟกปกตินะ ถ้ามัน normal หรือ special ก็จะได้โม่ Naturia การ์ดหนึ่งใบ เราเล่นต่อบ้างครับ เอฟเฟกนกเลยชุบหมู resolve แล้วก็เรียง chain นะ โม่ครับ โม่ต้นไม้นะ ต้นไม้สุดแข็งแกร่ง ถ้าการ์ดใบนี้ถูกส่งลงหลุม ก็ search การ์ด Naturia หนึ่งใบขึ้นมือได้ และคามิเลียครับ ชุบไปคิกเก็ตมา เอาไว้ใช้ต่อตาหน้านะเพราะตอนนี้ใช้ไปแล้ว ตอนนี้ก็ต้นไม้ครับ ตกหลุม search เราไปต่อบ้างครับ เป็นหมูนะ หมูก็ สั่งไอดีได้ สั่ง search เวท ทีนี้เขาใช้เป็น Sunflower นะ จะ negate ครับ negate แล้วทำลายหมูใช่ เอฟเฟกมันบอกว่า tribute Naturia monster หนึ่งตัว แล้วก็การ์ดใบนี้ก็คือ tribute สองตัวแหละ เพื่อจะ negate เอฟเฟกมอนแล้วก็ทำลาย แต่ถ้าเกิดมีคามิเลียครับ คามิเลียบอกว่าถ้าเกิด เจ้าของครับจะ tribute monster เพื่อ activate เอฟเฟกของ Naturia โม่หัว deck 2ใบแทนได้ ก็คือเขาจะโม่2ใบ แล้วก็ negate หมูแล้วก็ทำลายครับ ตรงนี้เราปล่อยหมูโดนทำลายไม่ได้นะ เราได้ใช้ฟูลเมอร์เอ็กซีครับ เปิดปุ๊บแล้วสั่งเอ็กซีเลย หมูจะโดน negate effect ไม่ได้ search ก็ช่างมันนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราได้มอนเอ็กซีมาก่อนใช่ไหมน่าจะพอทำอะไรได้ครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ครับฟูลเมอร์เอ็กซีเนี่ยมันชอบจั่วมาโง่ๆก็จริงใช่แต่ว่าถ้าเกิดมันจั่วมา มันก็จะมีโอกาสได้เล่นบ้างเนาะ เอ็กซีครับ resolve เลย เอาเป็นกาบังก้า แล้วเดี๋ยวกาบังก้า search ตัวโดดใครสักคนนะ แล้วก็จะได้โดดแล้วก็ดูดได้อะไรอย่างนี้ ไปต่อครับกาบันก้าครับ เมื่อกาบันนี้ Xyz search Goblin หนึ่งตัวได้ search เป็นตัวม่วงนะ ก็ตัวม่วงครับ speed 2ถ้ามันอยู่บนมือหรือหลุม ถอดหนึ่งไส้ special ได้ และกาบันก้าครับ เห็นมีการถอดไส้จะให้ดูดมันฝั่งข้ามมาเสียบได้ตัวหนึ่ง synchro ครับเป็นเสือไม้เนาะ เสือไม้มันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเราอยู่แล้วครับ เพราะ deck เรามันเป็น deck ที่เล่นเอฟเฟกต์มอนเป็นหลักใช่เวทมันเล่นแค่ใบเดียวเท่านั้นแหละ แล้วก็คิกเก็ตครับ ก็มีเทคไอที่ special ใช่ ตัวนี้เราไปต่อครับ เราใช้ตัวม่วงเลย ถอดหนึ่งไส้ครับ แล้วเดี๋ยวดูดเสือไม้มาฝั่งเรา ดูดมาเป็นไส้ resolve เลย ถอดครับ แล้วก็คิกเก็ต special ขึ้นมา เอฟเฟกของกาบันก้าครับ ก็เห็นการถอดไส้นะ ดูดมอนหนึ่งตัวมาเสียบเป็นไส้ได้ แล้วก็ดูดคิกเก็ตเนี่ยครับ น่ารำคาญนะ แล้วก็ดูดมาเลย ดูดเสร็จปุ๊บ เขาใช้ทานตะวันนะ tribute หนีเลยครับ เรามีโฮปใช่โฮปจะ negate ก็ได้ครับแต่ negate ปุ๊บมันจะไม่ได้ยึดใครครับ ตรงนี้เรามีฟูลเมอร์สุดแข็งแกร่งนะ เดี๋ยวใช้เทครับ ฟูลเมอร์เลยรีมูฟมันจากหลุม เอามอนเอ็กซิหนึ่งตัวครับ มาเสียบให้มอนเอ็กซิบนสนาม แล้วมันจะได้เทคนู่นนี่นั่นนะ เทคแรกก็ตัวที่เสียบจะเพิ่มพลังตามตัวที่เอามาเสียบครับ แล้วก็เทคสำคัญของตรงนี้ ถ้าเกิด monster ที่มันสวมใส่อยู่อ่ะ จะถูกทำลายครับ ทำลายพวกเวทสวมใส่แทนได้นะ รีมูฟครับ วีซบ เอากามาก้ามาเสียครับแล้วก็ฮัตตะวันนะจะ negate effect และทำลายครับ negate ก็ช่างมาครับแต่ว่าทำลายก็ส่งใบเสียบข้างหลังออกแทนได้ ที่กามาก้าก็ยังอยู่ครับ แล้วเขาจะเข้าไปเทอร์ครับเปิดเห่าไว้นะเพราะว่าตรงนี้เสือไม้มันชนะกาบันก้าใช่ปะล่ะเราก็เลี้ยงไว้เก็บไว้เล่นตาหน้าก็ได้ เซต2ครับเราผ่านเลย end phase ก็กาบันก้าครับเอา monster Goblin 1ตัวจาก deck มาเสียบเป็นไส้ได้ก็เติมไส้แหละ เข้าเถอะครับ โอ้มีแต่อุซากิซ้ำๆนะไม่เป็นไรครับแค่นี้ก็น่าจะพอละ ไม่หนึ่งเลยเราบิดไอ้นี่ขึ้นมาตีครับเดี๋ยวตีอัดเข้าไปเลย ไปต่อครับเอฟเฟกของแกนเอทาครับ รีมูฟมันใช่แล้วก็ถอด1ไส้แล้วก็เก็บ1ตัวขึ้นมือ ถอดครับ เก็บ1ตัวขึ้นมือแล้วก็กาบอนก้าครับมีการถอดไส้เดี๋ยวดูเสือไม้มาปุ๊บแล้วเราตีเข้าหมดแล้วเดี๋ยวลงใครสักคนไปช่วยน่าจะพอได้อยู่ เอฟเฟกครับจะดู ตัวนี้มีเวเลอร์ครับทีนี้เราก็ได้ใช้ไอโฮปที่เราเก็บไว้ละ เฟกโฮปครับ ถอดไส้ในเกตเลย เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะก็ถือว่าโชคดีครับที่เราได้ตั้งบอร์ดใช่ไหมถ้าเกิดไม่ตั้งบอร์ดหรือเริ่มหลังเนี่ยครับอาจจะลำบากก็ได้นะเพราะว่า deck เขา deck กับ control อะไรอย่างนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็นเนชูเรียอ๋อผสมนี่เนาะผสมเป็นเซจูเลียนครับแล้วก็ฮอลัสเลยนะเมื่อก่อนมันจะมีเป็น ไอเนชูเรียกับฮอลัสใช่ไหมหรือไม่ก็เป็นพวกเนชูเรียลูนิกเงี้ยแล้วพอเป็น deck synchro เขาก็ใส่พวกเซจูเลียเข้ามานะทำให้ของแบบค่อนข้างเยอะนะท่าจะเยอะมากๆเลย ก็ดู main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะเพราะมีแกมมา2ตัว เวเลอร์ คิกเก็ต ทาตะวัน แม็กซี่แกมมาอุระคามิเลีย พามิล่าทูเดีย แล้วก็เป็นตัวทิ้งเสร็จลงครับ3เลยแล้วก็เพื่อนมันนะ ไอตัวธนูกับลิง แล้วก็กากอยครับ ซีโคลาเบิลก็เป็น combo ของพวกเซจูเลียนนะ ฟิล2ครับลง2ชี้นิ้วชี้ดาบ เนชูเรียเบซิ่ง เวทโอ๊ตด้วยแล้วก็อิมเปอร์3ฟาแลงต้นไม้3ครับเอ็กตาก็เป็นพวกของมังกรไม้อะพวกเซตเนชูเรียใช้แค่2-3ตัวนี้แหละมั้ง ที่เหลือจะเป็นของพวกเซจูเลียนเป็นส่วนใหญ่นะเป็นหลักเลยแล้วก็มีพวกแรง8นี้ด้วยก็ไปเล่นกับพวกฮอลัสอะไรนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck เนชูเรียนะก็ผสมนู่นนี่นั่นมาเยอะนะถ้าเกิดได้เล่นติดอาจจะพอเก่งใช้ได้อยู่นะก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อครับ อันนี้ก็เป็นตาที่2นะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวลองอะไรใหม่ๆดูว่าครับทอยเหรียญชนะนะช่วงนี้มังกรจีนเยอะมากๆครับเราลองแบบตีเนียนเป็นมังกรจีนดูบ้างใช่ไหมเริ่มหลังเลยแล้วให้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับแต่ว่าไม่ค่อยดีนะตรงที่ไม่มี hand trap ครับความมันจะแตกได้ง่ายๆเลยนะ ไม่หนึ่งครับอ่ะได้ผลนะก็อย่างว่าครับช่วงนี้มังกรจีนมันเยอะมากๆนะแล้วถ้าเกิดแบบโยนให้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนเงี้ยมันก็ช่วยไม่ได้เนาะตรงนี้เขาเซต2ครับแล้วยอมเลยนะเข้าเธอครับ ตัวเลยโหยังไม่มีอะไรยังดีมีชี้นิ้วครับชี้นิ้วก็ช่วยได้บ้างนะตัวนี้ ก็ความลับก็เปิดเผยได้แล้วนะ ลงเลยเป็นทัวไกนะอีกฝ่ายคงแบบไอ้นี่น่าดูนะโดนหลอกทัวไกครับเอฟเฟกเลย อ่ะตรงนี้โดนเป็นเวเลอร์ครับเรามีชี้นิ้วก็จริงใช่ป่ะถ้าเกิดสมมติเราชี้ตรงนี้เนี่ย มันก็ ไม่รู้แฮะเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อโดนเป็นแม็กซี่นะถ้าเกิดโดนแม็กซี่จะลำบากกว่านี้ รีโซครับ เพราะตัวนี้เรามีตัวโดดตามอยู่นะเพราะงั้นไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ อ่ะเสร็จปุ๊บเราใช้เป็นวีเดอร์ครับสเปรย์ตามเลย control มอน3ดาวนะสเปรย์ตามสเปรย์เสร็จปุ๊บ สั่ง exit เป็นกาบอนก้า แล้วก็เฟกครับจะ search โอ้เป็นอิมเปอร์นะ ก็ถ้าเกิดรู้ว่าเป็นอิมเปอร์เงี้ยโยนตรงนั้นดีกว่านะจะแบบบังคับให้เขาใช้อิมเปอร์อะไรอย่างงี้แต่ว่าโดนก็ช่วยไม่ได้ครับยังไงอย่างน้อยที่สุดเรายังมีเห่านะเราก็ไม่ได้จะแพ้ใน turn หน้าง่ายๆหรอก resolve เลย ไปนะครับตีก่อนเลยนะโอ้เป็น Shadow Mist นะ ถ้าเกิดมันถูกทำลายเนี่ยเขาได้ search ฮีโร่หนึ่งตัวใช่ไหมแต่ว่าพอเราตีปุ๊บเนี่ยเราตีเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราตั้งซุดรอไว้ก่อนน่าจะพอทำอะไรได้บ้างแหละ Shadow Mist ครับจะได้ search หนึ่งตัวตัวนี้จะใช้ชี้นิ้วก็ได้นะชี้ปุ๊บเขาจะไม่ได้ search ใช่ไหมแต่ว่าเก็บไว้ชี้อย่างอื่นน่าจะดีกว่านะ ไม่สองครับทับซุดเลย แล้วก็เซตเป็นชี้นิ้วกับเห่าครับแล้วก็ผ่านเลยนะ เทฟครับเม็ดหนึ่ง ลงเป็นแอร์แมนที่ search เมื่อกี้นะแอร์แมนจะ search เพื่อนได้ search เป็นฟาริส แล้วก็ฟาริสครับก็จะทิ้งมือใช่ทิ้งฮีโร่สเปรย์มาลงมาได้ ก็มีตัวหอกอยู่นะดีฮีโร่ครับไอ้นี้ก็น่ารำคาญนะถ้าเกิด control ดีฮีโร่ตัวอื่นอยู่มันจะชุบขึ้นไม่ได้แล้วก็ลิงก์ต่อนะ เพราะว่าตัวนี้เรามีชี้นิ้วใช่เดี๋ยวเราชี้มันทิ้งก็ได้ เอฟเฟกต์ของฟาริสถ้าการเป็น normal หรือสเปรย์ก็เอา vision ฮีโร่ครับจาก deck มาแปะข้างหลังได้เป็นเวทสมใจเป็นเวทต่อเนื่อง ก็ตามสูตรครับเป็น increase นะตัวนี้ increase ครับ ถ้าการใบนี้สามารถถ้าการใบนี้แปะอยู่ข้างหลังอ่ะสามารถ tribute ฮีโร่หนึ่งตัวแล้วสเปรย์มันขึ้นมาได้ เทถัดมาครับถ้ามันสเปรย์จะได้สเปรย์มอนฮีโร่หนึ่งตัวนะตัวนี้จะค่อนข้างน่ารำคาญละ เสร็จปุ๊บเราใช้ซุดเลยครับ ซุดถอดสองไส้ส่งเลยไอคนนี้ครับมันจะได้สเปรย์ก็ต่อเมื่อมันสเปรย์สำเร็จนะเพราะงั้นตรงนี้ถ้าเกิดเราส่งมันทิ้งเนี่ยเขาจะไม่ได้ใครออกมาเลย แล้วก็ด้วยความที่มันส่งข้างบอร์ดครับใบข้างหลังเราเป็น free chain นะเราก็ chain ทิ้งให้หมดเลยครับชี้นิ้ว ชี้ไอตัวนี้ทิ้งไปเลยตัวหอกครับเพราะว่าไอ Shadow Mist เนี่ยมันอยู่ในหลุมเราไม่น่าทำอะไรได้เนาะ แล้วก็เปิดเหาครับไม่ให้ตี resolve เลย น่าจะพอรอดไปได้บ้าง เขาผ่านเลยครับเข้า turn ดีกว่า โยแบบจะแจ๋วขึ้นมาสักตัวจริงๆคู่นี้ก็เล่นได้แล้วนะเพราะลงไอตัวน้ำเนี่ยน้ำสเปรย์เพื่อนแล้วก็ขึ้นไปกาบอนก้าเหมือนเดิม ตัวนี้จั่วเป็นเทอร์ท็อปมาครับเทอร์ท็อปก็ น่าจะพอได้นะเดี๋ยว normal ไปแล้ว search เพื่อนน่าจะได้อยู่ normal เลยครับ เอฟเฟกไอเนี่ยที่ search อ่ะมัน normal หรือสเปรย์นะพอเสร็จปุ๊บเราก็ search เลย โอ้อุลละนะเลยจะเชื่อลุงนี้ไม่น่างกเลยลงไอ้นี่ลากเพื่อนดีกว่านะอย่างน้อยก็ได้2ตัว ช่างมันไม่เป็นไร ตีซบเลย ตั้งตีครับแล้วก็หวดเข้าไปเลย ตรงนี้ก็เอฟเฟกของ ET ครับ ถ้าเกิดโดน battle damage ก็เอามาแปะข้างหลังได้เขาข้างหน้ารำคาญได้เหมือนเนี่ยเดี๋ยวพอเขา tribute ฮีโร่แล้วก็ดันมันขึ้นมาจะ search เพื่อนต่อได้นะ ตีไปเลย แล้วก็ตัดไปก่อนเลยครับไอ้นี่ไม่น่ารำคาญนะเราลิงก์เลยครับออกเป็นลิตเติ้ลไนท์รีมูฟทิ้งไปเลย ไม่น่าเกลียดต้องเจอกันอีกนะ เสร็จปุ๊บเราก็ผ่านเลยครับ เพราะยังไงอ่ะไอ้2ตัวบนมือเนี่ยเราเล่นได้อยู่แล้วเนาะพองานตั้งลิตเติ้ลไนท์ไว้น่าจะดีใช้ได้อยู่ ไม่หนึ่งครับเขาลงเป็นลิควิดนะลิควิดก็ถ้าไป normal สามารถชี้ฮีโร่หนึ่งตัวหลุมอ๋อนี่ไม่ค่อยดีนะลูกนี้น่าจะชี้ไอ้นี่ทิ้งไปนะเพราะว่าชาโดมิดมาสเปรย์มันจะ search ของต่อได้ แต่เขาไม่ชุบชาโดมิดนะชุบเป็นแอร์แมนครับแอร์แมนก็ search ของมาเล่นต่อได้ search เป็นไวออนครับ แต่ตัวนี้เขาเสีย normal ไปแล้วนะก็ไวออนคงไว้เล่นตาหน้านั่นแหละ ไม่ใช่ครับก็ตีทิ้งนะ ไม่ต่อครับลิงต่อโหเป็นงูครับอันนี้เหมือนจะซวยแล้วนะเพราะงูปุ๊บเนี่ยมันจะใส่ 2,000 ใช่แล้วก็ตั้งเป็นไอตัว Phoenix Enforcer ไม่เจอกันนานนะ Enforcer ครับ แต่ว่าทีเนี้ย มันน่าจะยังพอได้อยู่นะเพราะเดี๋ยวเราลงน้ำใช่น้ำลากนกแล้วนกก็ชุบเพื่อนหนึ่งตัวเขาจะยิงได้ใบหนึ่งครับพอเขายิงปุ๊บเนี่ยเราก็ยังเหลือแบบพอจะทำเป็น XC น่าจะพอได้อยู่นะ เดี๋ยวเราดูจั่วกันว่าจั่วอะไรขึ้นมา ทันเลย เข้าเถอะครับ โอ้จั่วนี่อิมเปอร์เก่งมากครับจั่วเนี่ยง่ายเลยเดี๋ยวใช้อิมเปอร์ครับใบปุ๊บทีเราก็เล่นต่อตามใจชอบละ ไม่หนึ่งครับ อิมเปอร์เลย ทีก็เท่ากับบังคับยิงนะเพราะเก็บไว้ก็อย่างนั้นใช่แล้วเขาก็ยิง ตีซบเลย ยิงเป็นงูนะเพราะงูตั้งตีอยู่ครับ life point เขาเหลือน้อยค่ะงูมาแค่500ยิงทิ้งเพื่อแบบจะได้แบบรอดนะตรงนี้ไม่เป็นไรครับเรายังมีของเล่นต่อ ลงน้ำเลยน้ำครับโหแม็กซีนะ ทีนี้ก็ช่วยไม่ได้ครับเพราะเราถอยไม่ได้นะเราต้องไปตรงนี้แล้วก็จบตรงนี้ให้ได้ ตีซบเลยสเปซไก่ครับแล้วก็นกชุบเป็นกาบังก้านะเพราะไม่มีกอบบินตัวอื่นนะกาบังก้าขึ้นมาก็ใช้ได้อยู่แล้ว อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะเคลียร์ Enforcer นะ เพราะว่าไอ้นี่มันยุ่งยากใช่ปะล่ะ เอ็กซี่ต่อเลย ออกเป็นตอร์ปิโดครับ ถอดจั่วนะ ไอ้ถอดเนี่ยจั่วไม่สำคัญละ ขอแค่ได้ถอดก็พอ พอถอดปุ๊บ กาบอนก้าเห็นการถอดไส้ครับ ก็ Enforcer ครับ ดูดมาเสียเป็นไส้เลยแล้วก็ตีก็จะชนะ เฟกเลย ถอดสองครับตัวหนึ่ง ผมก็โดนเป็นอุลาลานนะ ก็อย่างว่าครับ มันฝ่าแม็กซีมาเนาะ แต่ไม่สำคัญละ เดี๋ยวเราตีละ รีซบเลย เอฟเฟกต์กาบันก้าครับ มีการถอดไส้ ชี้มอนหงายหนึ่งตัวบนสนามไฟก็ได้มาเสียเป็นไส้ เอา Enforcer มาเลย แล้วก็ตีครับ แค่นี้ อ่ะก็ประมาณนี้เนาะ จากที่ลองเล่นมาเนี่ย ถ้าเกิดแบบทอยเลทชนะครับ เลือกเริ่มหลังอ่ะ มันจะพอมีโอกาสได้ลุ้นแบบที่จะรอดมากกว่าใช่ป่ะ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเป็นมังกรจีนเนี่ย ถ้าไม่โดน Heat Wave อ่ะ มันก็จะพอทำอะไรได้บ้างนะ อย่างน้อยแบบเราก็ยังแบบมีโอกาสได้ตีนะ แล้วก็ไปลุ้นอีกทีเขาว่าจะฝ่าย hand trap เขาได้หรือเปล่านะ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดู lead deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead deck ของ deck ฮีโร่เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นฮีโร่น่าจะเป็นตามสูตรนะ ก็มีพวกบูดีถ้าแล้วก็เป็นไวออนตัวเปิด แต่ว่าไวออนเป็นตัวเปิดเขาใส่มาแค่2ตัวนะ แปลกๆเหมือนกัน อาจจะเพราะหวังใช้ฮีโร่อะไรนั่นแหละ ก็ไปดู main deck ครับ ใบแรกเป็นเนออสนะ เวเลอร์ แม็กซี่ อินครีส อูราละ ไอตัวหอกเมื่อกี้ แอร์แมน2ไวออน ชาโดมิด ลิควิดครับ แล้วก็ฟาริสนะ ฟาริส3เลย มาเลเซีย2 พลาสมา ฟิวชั่น โมมอน เสือนักรบ มิราเคิลฟิวชั่น เดี๋ยวนี้เขาใส่ใบเดียวนะ เพราะว่าไอตัวนี้มันเก็บได้ใช่ไหม อยู่ไหนนะ ตัวนี้ซันไลเซอร์ ฮีโร่อะไรครับ3ใบ เลดี้ฟิวชั่น2ใบนะ ก็มันปลดมา2แล้วแหละ ปลดมาสักพักแล้วก็น่าจะยังใช้ได้ แต่ว่ามันไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่นะ เพราะว่า2ใบโอกาสจั่วมันก็ ประมาณหนึ่งไม่ได้เยอะมากเนาะ มาเชนครับ ชินิวชิดาบ อิมเปอร์ แล้วก็เป็นเฟเวอริตคอนแทค เอ็กตาก็เป็นพวกตัวฮีโร่นะ ตามสูตรเลย ก็ไม่ได้มีอะไรแปลกประหลาดนะ ฮีโร่ก็จะใส่ประมาณนี้กันอยู่แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck ฮีโร่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ